ถ้าคุณชอบนิทานเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องสนุกครั้งต่อไป การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรอันห่างไกลมีเด็กหญิงแสนงดงามคนหนึ่ง นางมีดวงตาสีฟ้ากลมโตเหมือนแสงแห่งท้องฟ้ายามเช้าเส้นผมทองอ่อนเป็นประกายราวกับเส้นไหมทองคำและใบหน้าที่เปล่งประกายด้วยความเมตตา เธอเติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุขในบ้านหลังใหญ่ของบิดาผู้เป็นพ่อค้าที่มั่งคั่งและมีจิตใจอ่อนโยนมารดาของเธอเป็นหญิงที่แสนใจดีคอยดูแลบ้านและเปี่ยมไปด้วยความรักแต่แล้ววันหนึ่งโชคชะตากลับเล่นตลกมารดาล้มป่วยและจากโลกนี้ไปทิ้งให้เด็กหญิงต้องอยู่กับบิดาเพียงลำพัง แม้ว่าหัวใจจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่เธอยังคงเป็นเด็กหญิงที่มีรอยยิ้มอ่อนโยนวันเวลาผ่านไปบิดาของเธอพบรักใหม่และแต่งงานกับหญิงไม่ผู้สูงศักดิ์ นางเป็นหญิงที่งามสง่าแต่ภายในใจเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและความเห็นแก่ตัว นางมีบุตรสาวติดมาสองคนทั้งสองมีรูปโฉมที่ดูดีแต่จิตใจกลับเต็มไปด้วยความริษยาและความหยิ่งผยอง เมื่อบิดาจากไปเพราะอาการป่วยนางแม่เลี้ยงเผยธาตุแท้ออกมานางยึดบ้านและทรัพย์สินทั้งหมดไว้กับตัวเองและปฏิบัติต่อซินเดอเรลล่าเหมือนคนใช้ เจ้าต้องรู้จักทำงานบ้านให้เป็นประโยชน์มิใช่เอาแต่เดินเตร็ดเตร่เหมือนเจ้าหญิง ซินเดอเรลล่าถูกบังคับให้ทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำนางต้องตื่นขึ้นก่อนใครในบ้านกวาดถูพื้นขัดครัวซักเสื้อผ้าและเสิร์ฟอาหารให้แม่เลี้ยงกับพี่สาวทั้งสองขณะที่พวกนางใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในเสื้อผ้าหรูหรา เธอไม่มีห้องเป็นของตัวเองถูกบังคับให้นอนในห้องใต้หลังคาที่มืดสลัวมีเพียงฟางแห้งและผ้าห่มเก่าๆเป็นที่ซุกตัวในยามค่ำคืนเวลาหนาวจัดเธอมักจะเข้าไปใกล้เตาผิงเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นเถ้าถ่านจากไฟทำให้ชุดของเธอมอมแมมและสกปรกพี่สาวทั้งสองจึงตั้งชื่อให้เธอว่าซินเดอเรลล่าซึ่งแปลว่าเด็กหญิงแห่งเถ้าถ่านพวกนางใช้ชื่อนี้เป็นคำล้อเลียนเสมอ ดูสิซินเดอเรลล่าของพวกเราเสื้อผ้าของนางเต็มไปด้วยขี้เถ้าเหมือนสาวใช้จริงๆแม้จะถูกกลั่นแกล้งและได้รับความอยุติธรรมเพียงใดแต่ซินเดอเรลล่าก็ไม่เคยแสดงความโกรธหรือความอิจฉานางเป็นเด็กสาวที่มีหัวใจอ่อนโยนคอยช่วยเหลือทุกชีวิตที่อยู่รอบตัวเธอแม้กระทั่งนกพิราบและหนูตัวเล็กๆในบ้านก็มักมาหาเธอเสมอเธอจะมอบเศษขนมปังให้พวกมันและพูดคุยกับพวกมันอย่างเป็นมิตร แม้ว่าเราจะไม่มีใครแต่เรายังมีพวกเจ้าเป็นเพื่อน วันแล้ววันเล่าซินเดอเรลล่าดำเนินชีวิตเช่นนี้ต่อไปถูกแม่เลี้ยงใช้แรงงานถูกพี่สาวหัวเราะเยาะและต้องทนทุกข์อยู่เพียงลำพังแต่ภายในใจของเธอยังคงมีแสงแห่งความหวังเธอเชื่อว่าสักวันหนึ่งโชคชะตาจะเปลี่ยนไป วันหนึ่งมีจดหมายจากพระราชวังถูกส่งมายังบ้านของพวกเธอมันเป็นคำเชิญไปงานเลี้ยงเต้นรำของเจ้าชายพระราชาประกาศให้หญิงสาวทุกคนในอาณาจักรมาร่วมงานเพราะเจ้าชายต้องการพบคู่ครองที่แท้จริง พี่สาวทั้งสองของซินเดอเรลล่าตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เจ้าชายจะแต่งงานกับเราหรือเปล่านะ เราจะต้องเลือกชุดที่สวยที่สุดเพื่อทำให้เจ้าชายประทับใจ ซินเดอเรลล่าเองก็ตื่นเต้นไม่น้อย นางมองดูชุดเก่าของตนเองและคิดว่าหากเธอได้ไปงานเลี้ยงเธออาจมีโอกาสได้พบเจ้าชายเช่นกัน ข้าก็อยากไปงานเลี้ยงด้วย แต่เมื่อแม่เลี้ยงได้ยินเช่นนั้นนางกลับหัวเราะเยาะ เจ้าเนี่ยนะสาวใช้ที่มอมแมมอย่างเจ้าจะไปงานเต้นรำได้อย่างไร cinderella พยายามขอร้องแต่แม่เลี้ยงตั้งเงื่อนไขอันยากลำบากให้เธอทำงานบ้านทั้งหมดให้เสร็จก่อนและยังต้องเตรียมเสื้อผ้าให้พี่สาวทั้งสอง cinderella ทำงานหนักจนเหงื่อท่วมกายเมื่อเสร็จสิ้นเธอรีบวิ่งไปหาชุดเดรสเก่าของมารดามันเป็นชุดที่งดงามแม้จะเก่าไปบ้างแต่มันก็เต็มไปด้วยความทรงจำเธอตัดสินใจซ่อมแซมมันนำริบบิ้นเก่ามาติดปักลูกไม้ที่พอหาได้และแม้แต่เหล่านกและหนูก็ช่วยเธอโดยคาบเศษผ้าสีสันมาเย็บเป็นลวดลาย เมื่อชุดเสร็จสิ้นมันอาจไม่หรูหราเหมือนของพี่สาวแต่ก็งดงามอย่างเรียบง่าย แต่เมื่อพี่สาวทั้งสองเห็นพวกนางโกรธจัดที่ cinderella ดูดีเกินไป เจ้าจะมาสวยกว่าพวกเราไม่ได้ ว่าดังนั้นพวกนางก็ฉีกชุดของ cinderella จนขาดรุ่งริ่ง cinderella ได้แต่ยืนตกตะลึงน้ำตาคลอเบ้า ตอนนี้เจ้าคงไม่มีอะไรจะใส่ไปงานแล้วล่ะไปเฝ้าบ้านแทนเถอะฮ่าฮ่าฮ่า แม่เลี้ยงและพี่สาวหัวเราะเสียงดังก่อนเดินออกจากบ้านไปขึ้นรถม้าทิ้งให้ cinderella คุกเข่าอยู่ท่ามกลางเศษผ้าที่ขาดวิ่น เธอร้องไห้อย่างหมดหวังน้ำตาไหลลงสู่พื้นดินเย็นเยียบหัวใจของเธอแตกสลาย ทำไมข้าถึงต้องถูกปฏิบัติแบบนี้ ในค่ำคืนอันเงียบสงัดภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องลงมา cinderella รู้สึกว่าเธอเหลือตัวคนเดียว แต่แล้วท่ามกลางแสงจันทร์อันเงียบสงัดลมอ่อนๆก็พัดผ่านใบหน้าของเธอก่อนที่แสงระยิบระยับจะค่อยๆก่อตัวขึ้นตรงหน้า จากกลางแสงอ่อนโยนนั้นปรากฏเป็นหญิงชราผู้หนึ่ง เธอสวมเสื้อคลุมยาวสีฟ้าระยิบระยับดวงตาของเธอเปล่งประกายอบอุ่นมือหนึ่งถือไม้คทาเวทมนต์ที่ปลายเป็นแสงวิบวับนางคือ นางฟ้าแม่ทูลหัว อย่าร้องไห้ไปเลยลูกของข้า cinderella หยุดสะอื้นเธอเงยหน้าขึ้นมองหญิงชราอย่างสงสัย ท่านเป็นใครหรือคะ ข้าคือนางฟ้าแม่ทูลหัวของเจ้าและข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเจ้า นางกล่าวพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน cinderella กระพริบตาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอเห็นเป็นเรื่องจริงหรือความฝัน ช่วยข้า เธอถามอย่างไม่แน่ใจ นางฟ้าพยักหน้าใช่แล้วเจ้าสมควรได้รับโอกาสเจ้าอยากไปงานเต้นรำที่พระราชวังหรือไม่ ดวงตาของ cinderella เป็นประกายขึ้นมาแม้จะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่หัวใจของเธอก็ยังแอบหวัง ข้าอยากไปแต่ข้าไม่มีชุดไม่มีรถม้าไม่มีอะไรเลย ฮือเจ้าไม่ต้องห่วงสิ่งนั้นหรอกนางฟ้ายิ้มแล้วใช้คทาแตะที่ไหล่ของ cinderella บิบบิดี้บอบบิดี้บู ทันใดนั้นแสงสีทองก็พวยพุ่งพุ่งขึ้นมานางฟ้าชี้คทาไปยังฟักทองลูกใหญ่ในสวนของบ้านและมันก็เปล่งประกายขึ้นก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างเป็นรถม้าสีทองหรูหรา cinderella ตกตะลึงนางฟ้ายิ้มอย่างพอใจ จากนั้นนางฟ้าหันไปมองหนูตัวเล็กๆที่เคยเล่นกับ cinderella พวกเจ้าก็ต้องช่วยด้วยนะ นางสะบัดคทาแสงพวยพุ่งพุ่งไปหาหนูตัวน้อยและพวกมันก็เปลี่ยนร่างเป็นม้าขาวสง่างาม เจ้าแมวขี้เซาของบ้านนี้ก็มีประโยชน์นางฟ้าหัวเราะเบาๆแล้วชี้ไปที่แมวตัวอ้วนที่นอนหลับอยู่มันกลายเป็นสารถีในชุดราชวงศ์ ซินเดอเรลล่ามองทุกสิ่งอย่างตื่นตะลึงเธอหันกลับมาหานางฟ้าแล้วเอ่ยเสียงเบาแต่ว่าข้ายังไม่มีชุด นางฟ้ายิ้มอีกครั้ง เจ้ามีความอดทนมีจิตใจดีและมีความหวังเพราะฉะนั้นเจ้าสมควรได้รับสิ่งที่สวยงามที่สุด นางสะบัดคทาอีกครั้งบิบบิดี้บอบบิดี้บู ทันใดนั้นชุดขาดขาดของซินเดอเรลล่าก็เปล่งประกายขึ้นมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นชุดเดรสยาวสีฟ้าอ่อนระยิบระยับผ้าโปร่งบางพริ้วไหวราวกับกลีบดอกไม้แขนเสื้อเบาบางดูอ่อนโยนประดับด้วยไข่มุกสีเงิน บนเท้าของเธอรองเท้าธรรมดาค่อยๆกลายเป็นรองเท้าแก้วใสที่เปล่งประกายภายใต้แสงจันทร์ ว้าวข้าสวยมากเลย ตอนนี้เจ้าไปงานเต้นรำได้แล้วนางฟ้ากล่าว ซินเดอเรลล่าดีใจเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่เธอจะก้าวขึ้นรถม้านางฟ้ากล่าวเตือน จำไว้นะซินเดอเรลล่าเวทมนต์ของข้าจะหมดอายุเมื่อเที่ยงคืนก่อนเข็มนาฬิกาตีบอกเวลาเจ้าต้องกลับออกมาจากพระราชวังมิเช่นนั้นทุกอย่างจะกลับคืนสู่สภาพเดิม ซินเดอเรลล่าพยักหน้าข้าจะจำไว้เจ้ากะ เมื่อซินเดอเรลล่าเดินเข้าไปในพระราชวังแขกทุกคนต่างหันมามองเธออย่างตกตะลึง เธอช่างงดงามราวกับเทพธิดาดวงตาของเจ้าชายจับจ้องที่เธอเพียงผู้เดียว เจ้าหญิงองค์นั้นเป็นใครกัน ข้าไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย เจ้าชายค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอเขายื่นมือให้เธออย่างสุภาพข้าขอเต้นรำกับท่านได้หรือไม่ ซินเดอเรลล่ายิ้มอย่างประหม่าก่อนจะพยักหน้าเบาๆเธอวางมือบนมือของเจ้าชายและทั้งสองเริ่มเต้นรำท่ามกลางเสียงดนตรี พี่สาวของซินเดอเรลล่าไม่ทันรู้เลยว่าหญิงสาวผู้เลอโฉมที่เจ้าชายเต้นรำด้วยคือสาวใช้ที่พวกนางเคยกลั่นแกล้ง ซินเดอเรลล่ารู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันเธอเต้นรำไปพร้อมกับเสียงหัวใจที่เต้นระรัว เธอไม่เคยมีความสุขเช่นนี้มาก่อน แต่แล้ว ก้องก้อง เสียงระฆังเริ่มตีบอกเวลา ใกล้เที่ยงคืน ซินเดอเรลล่าตกใจเธอจำได้ถึงคำเตือนของนางฟ้า ข้าต้องไปแล้ว เธอรีบวิ่งออกจากห้องบอลรูมไม่ทันบอกลาเจ้าชายเจ้าชายตะโกนเรียกเธอ เดี๋ยวก่อนท่านเป็นใคร ซินเดอเรลล่าไม่กล้าหยุดเธอวิ่งลงบันไดอย่างรีบเร่งแต่รองเท้าแก้วข้างหนึ่งของเธอลื่นหลุดออกจากเท้า เมื่อเธอก้าวออกจากพระราชวังเวทมนต์ก็เริ่มคลายตัวชุดของเธอกลับเป็นชุดเก่าขาดรถม้ากลับกลายเป็นฟักทองและม้ากลับเป็นหนูตัวเล็กๆเธอรีบวิ่งกลับบ้านทิ้งไว้เพียงรองเท้าแก้วหนึ่งข้างที่ตกอยู่บนขั้นบันไดของพระราชวัง เจ้าชายหยิบรองเท้าแก้วขึ้นมาแล้วมองไปยังความว่างเปล่า ข้าต้องหานางให้พบ รุ่งเช้าหลังจากงานเต้นรำพระราชวังตกอยู่ในความวุ่นวายเจ้าชายไม่ได้เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่หญิงสาวปริศนาหายตัวไปในยามเที่ยงคืนพระองค์ไม่รู้แม้แต่ว่าเธอเป็นใครมาจากที่ใดมี เจ้าชายออกคำสั่งให้ราชองครักษ์ออกเดินทางไปทั่วอาณาจักรเพื่อตามหาหญิงสาวที่สวมรองเท้าแก้วได้พอดีไม่ว่าหญิงสาวคนนั้นจะเป็นใครนางจะได้เป็นเจ้าสาวของพระองค์ ราชองครักษ์เดินทางจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งพวกเขานำรองเท้าแก้วติดตัวไปทุกแห่งและให้หญิงสาวทุกคนลองสวมแต่ไม่มีใครสามารถใส่ได้พอดี บางคนเท้าใหญ่เกินไปบางคนเท้าเล็กเกินไปบางคนพยายามฝืนสวมให้ได้แต่รองเท้าแก้วก็ไม่เคยโกหก เมื่อข่าวของเจ้าชายเดินทางมาถึงแม่เลี้ยงและพี่สาวทั้งสองดีใจเป็นที่สุด หากรองเท้าแก้วเป็นของข้าเจ้าชายต้องแต่งงานกับข้าแน่นอนพี่สาวคนโตพูดขึ้น ไม่หรอกต้องเป็นข้าสิพี่สาวคนรองแย่งพูด แต่แม่เลี้ยงรู้ดีว่ารองเท้าแก้วไม่สามารถยืดขยายได้นางจึงแอบคิดแผนร้าย ในขณะที่พี่สาวพยายามใส่รองเท้าแก้วแม่เลี้ยงพยายามปิดขัง cinderella ไว้ในห้องใต้หลังคา เมื่อราชองครักษ์มาถึงพี่สาวคนโตเป็นคนแรกที่พยายามสวมรองเท้าแก้วแต่มันเล็กเกินไป โอ๊ยทำไมมันกับเช่นนี้ พี่สาวคนรองพยายามต่อไปนางกดเท้าลงไปสุดแรงเพื่อให้มันเข้าได้ มันต้องเป็นของข้าแน่นางฝืนจนหน้าซีด แต่ถึงแม้จะพยายามอย่างไรรองเท้าก็ไม่พอดี ราชองครักษ์เตรียมจะเดินทางต่อไป แต่แล้วเสียงของ cinderella ก็ดังขึ้น โปรดรอก่อนเจ้ากะข้าขอลองรองเท้าด้วย พี่สาวทั้งสองตกใจหันไปมองแม่เลี้ยงที่หน้าซีดเผือด เจ้าไม่มีสิทธิ์ลองเจ้าเป็นเพียงสาวใช้สกปรกพี่สาวตะโกน แต่ราชองครักษ์มอง cinderella ด้วยความสงสัย คำสั่งของเจ้าชายกล่าวว่าหญิงสาวทุกคนในอาณาจักรต้องลองรองเท้าคู่นี้ แม่เลี้ยงและพี่สาวขัดขวางไม่ได้ cinderella จึงเดินเข้ามาหาพวกเขา เธอหย่อนเท้าลงไปอย่างเบาๆรองเท้าแก้วสวมเข้าไปได้อย่างพอดีแป๊ะ พี่สาวทั้งสองอ้าปากค้างแม่เลี้ยงถึงกับหน้าถอดสีราชองครักษ์ถึงกับตกตะลึง เป็นไปได้อย่างไร แต่ก่อนที่พวกเขาจะตั้งคำถาม cinderella ยกมือขึ้นแล้วล้วงบางสิ่งออกมาจากกระเป๋าของเธอ มันคือรองเท้าแก้วอีกข้างหนึ่ง เมื่อ cinderella สวมรองเท้าทั้งสองข้างร่างของเธอเปล่งประกายเสื้อผ้าสกปรกของเธอค่อยๆกลายเป็นชุดเดรสสีฟ้าระยิบระยับเหมือนในค่ำคืนแห่งงานเต้นรำพี่สาวและแม่เลี้ยงเบิกตากว้างพวกนางจำได้ทันทีว่าหญิงสาวที่พวกเขาหัวเราะเยาะคือคนเดียวกันกับหญิงปริศนาในงานเต้นรำ ราชองครักษ์รีบคุกเข่าต่อหน้า cinderella หญิงสาวที่เจ้าชายเฝ้าตามหาอยู่ที่นี่แล้ว แม่เลี้ยงพยายามขอร้อง ได้โปรดนางเป็นเพียงสาวใช้ต่ำต้อย แต่ไม่มีใครฟังเธออีกต่อไปราชองครักษ์เชิญ cinderella ขึ้นรถม้าพระราชวัง เมื่อ cinderella มาถึงพระราชวังเจ้าชายรีบวิ่งมาหาเธอทันที เป็นเจ้านั่นเองเจ้าชายมองเธอด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความสุข ข้าเสียใจที่จากมาโดยไม่ได้บอกลาเจ้าชาย cinderella ยิ้มอย่างอบอุ่น เจ้าชายทรุดลงคุกเข่าต่อหน้าเธอ เจ้าจะเป็นเจ้าหญิงของข้าหรือไม่ cinderella ยิ้มน้ำตาแห่งความสุขเอ่อล้น ข้ายินดีเหลือเกิน เสียงโห่ร้องแห่งความยินดีดังก้องทั่วพระราชวัง แม่เลี้ยงและพี่สาวของ cinderella ถูกเนรเทศออกจากพระราชวังพวกนางใช้ชีวิตอยู่กับความเสียใจและอิจฉา แต่ cinderella ไม่เคยโกรธพวกนางเธอยังคงเป็นหญิงสาวที่อ่อนโยนและเมื่อเธอได้เป็นเจ้าหญิงเธอก็ให้โอกาสพวกนางกลับตัวแต่พวกนางไม่เคยได้เข้าใกล้พระราชวังอีกเลย cinderella และเจ้าชายจัดพิธีแต่งงานที่ยิ่งใหญ่แขกจากทั่วอาณาจักรมาร่วมแสดงความยินดีนางฟ้าแม่ทูลหัวปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ข้ายินดีเหลือเกินที่ได้เห็นเจ้ามีความสุข cinderella กล่าวขอบคุณนางฟ้าด้วยน้ำตาแห่งความปิติ สุดท้ายเธอและเจ้าชายได้ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป